สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ และแน่นอนผมนำความรู้เทคนิคดีๆมามอบอีกแล้วนะครับ หลายท่านครับถามกันมาเยอะมากว่าอยากยิง ad TikTok แต่ว่าเติมเงินยังไง เติมไม่เป็น บางท่านไม่มีบัตรเครดิตนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเติมเงิน TikTok ง่ายๆนะครับ มี สอง วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับ สามารถกดลิงก์ข้างบนได้เลยนะ วิธีที่สองครับ เข้า Google นะครับ และพิมพ์คำว่าเติมเงินใน TikTok นะครับ เลือกอันแรกนะครับ จากนั้นครับ TikTok จะให้เราทำการกดเข้าสู่ระบบ ในส่วนนี้ครับ TikTok จะให้เราทำการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมขอย้ำก่อนนะครับว่ามันสำคัญมาก คุณจะต้องลงทะเบียนเข้าล็อกอินด้วยอีเมล password เดียวกับที่ล็อกอิน TikTok ครับ หมายความว่าถ้าเกิดคุณล็อกอินอีเมลอะไร ในช่องนี้ก็ต้องเหมือนกัน คุณล็อกอิน TikTok ด้วย Facebook ในนี้ก็ต้อง Facebook เช่นกันนะครับ เพราะงั้นเวลาคุณล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ เช็คตรงหัวข้อนิดนึงนะครับ ว่าตรงชื่อของช่องเนี้ยมันตรงกับช่อง TikTok คุณหรือเปล่า ถ้ามันตรงแปลว่าผ่านครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณเลือกแพ็กเกจเงินที่คุณอยากจะซื้ออยากจะเติมนะครับ และคุณกดชำระเงินนะครับ TikTok จะให้เราทำการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำการจ่ายเงินครับ เพียงเท่านี้ครับ คุณก็มีเงินใน TikTok ที่จะนำไปสามารถใช้ยิง ad ได้แล้วครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่ไม่อยากพลาด trick ดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามเพจ fairdee ไทยแลนด์ทุกช่องทางครับ และพบกับผมในคลิปหน้าครับ